ส่วนสินค้าการเกษตรนั้นคืออันดับสุดท้ายนะครับ ซึ่งเกษตรกรชาวไทยไม่ได้ผลไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการส่งออกไปอเมริกาเลย และที่สำคัญทุนเหล่านั้นมันไม่ใช่คนไทยนะครับ เจ้าของกิจการยานยนต์เจ้าของบริษัทอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เหล่านั้น คือทุนต่างชาติเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เขาเข้ามาใช้ประเทศไทยเพื่อเป็นฐานในการผลิตเพื่อใช้สิทธิในทางภาษีแค่นั้นเอง เต็มที่คนไทยก็ได้แค่เป็นลูกจ้างรายวัน ลูกจ้างพนักงานบริษัทแค่นั้นเอง ไม่ได้ประโยชน์อะไรเต็มเม็ดเต็มหน่วยจากการส่งออก หนึ่งจุดหก ล้านล้านบาท แต่สิ่งที่คนไทยลืมคิดไปว่าสิ่งที่ประชาชนคนไทยต้องจ่ายให้กับอเมริกา เป็นวินาทีนั่นก็คือแพลตฟอร์ม ออนไลน์ต่างๆครับสินค้าเขาเรียกว่าสินทรัพย์ดิจิตอลของอเมริกาไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Google ChatGPT หรือแม้แต่แพลตฟอร์มต่างๆ เมื่อเวลาเราจะขายของใน Facebook ในสื่อออนไลน์ต่างๆ เราก็ต้องมีการยิง ad เราก็ต้องเสียเปอร์เซ็นต์ เสียภาษี เสียค่าบริการทางแพลตฟอร์มนะครับ พวกนี้ไม่ได้รวม เอามาคิดเป็นมูลค่าเพื่อหักลบกับการที่เราได้ดุลการค้าจากอเมริกา หนึ่งจุดหก ล้านล้านบาทนะครับ ซึ่งถ้าคิดกันจริงๆ ผมว่ามันอาจจะทำให้ประเทศไทยนั้นขาดดุลการค้ากับอเมริกา นี่ยังไม่รวมเกี่ยวกับบริษัทที่สูบน้ำมันอยู่ในประเทศไทยอย่างเชฟรอนก็เป็นของอเมริกา สูบน้ำมันจากอ่าวไทย แล้วมาขายให้ประชาชนคนไทยแพงๆ ใช่ไหมครับเออเราก็ลืมไปเราก็ไม่ได้คิดนะครับ แล้วไหนจะอาวุธยุทโธปกรณ์ที่อเมริกา ขายให้ประเทศไทยให้กองทัพไทยมันเป็นมูลค่าที่มหาศาลมากๆนะครับ บางคนก็บอกว่าอย่าไปขัดใจอเมริกาเพราะว่าเราได้ดุลการค้าทั้งๆที่คนไทยบางคน ยังไม่เข้าใจนะครับ ยังไม่รู้ว่าประเทศไทยนั้นได้อะไรจากอเมริกาบ้าง มันเป็นแค่ฐานการผลิตให้ชาวต่างชาตินั้นส่งออกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์และชิ้นส่วนยานยนต์ซึ่งเป็นมูลค่าหลักของประเทศ เราก็อาจจะได้แค่ส่วนต่างทางภาษีนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเอง แต่สินค้าการเกษตรคือหัวใจหลัก เราไม่ได้อะไรเลย และเมื่อเราสรุปจริงๆแล้วประเทศไทยอาจจะไม่ได้ดุลการค้ามากมายอะไรกับอเมริกานะครับ แล้ววันนี้อเมริกาก็แสดงให้เห็นว่าเขาต้องการแค่ผลประโยชน์จากประเทศไทยเท่านั้น อย่างเช่นการเซ็นสัญญาเกี่ยวกับแร่ rare earth ที่นายกอนุทินไปเซ็นนะครับ ประเทศไทยจะได้อะไร ประชาชนคนไทยก็ไม่ไม่มีทางรู้นะครับ และนี่ก็เป็นเหตุผลเพียงพอที่ประเทศไทยควรจะหาตลาดใหม่นะครับ เพื่อสำรองเราไม่ควรเป็นลูกกระจอกของใครนะครับ เราสามารถค้าขายกับจีนรัสเซียหรือแม้แต่กลุ่มบริกนะครับ ที่เป็นคนเอเชียด้วยกัน ที่ค้าขายกันแบบแฟร์ๆโดยที่ไม่มีการเอาเรื่องภาษีมากดดัน ทางการค้ากับประเทศเล็ก ๆ อย่างพวกเรานะครับ นี่เป็นสิ่งที่ประชาชนคนไทยต้องตื่นรู้และคิดและทำความรู้เท่าทันกับพวกชาติตะวันตกนะครับ พวกเขาต้องการแค่ผลประโยชน์เท่านั้น เขาไม่ได้จะมาสวามิภักดิ์จงรักภักดี เห็นเราเป็นบ้านใกล้เรือนเคียง เห็นเราเป็นพี่เป็นน้องเหมือนคนเอเชียด้วยกัน ผมว่าไม่มีหรอกครับ ทุกประเทศต่างมีผลมีประโยชน์ ต่างอยากกอบโกยผลประโยชน์ให้กับประชาชนในชาติของเขาเท่านั้นเองนะครับ แต่ประเทศไทย ทำไมไม่คิดจะเอาผลประโยชน์ให้กับประชาชนคนไทย แต่กลับแสวงหาผลประโยชน์เพื่อให้กับพวกพ้องตัวเอง โดยแม้แต่กำลังจะขายชาติขายแผ่นดินขายทรัพยากรยกสัมปทาน ทรัพยากรของคนทั้งประเทศให้กับต่างชาติโดยเฉพาะชาติตะวันตก อันนี้เป็นสิ่งที่ผมว่าไม่ถูกต้องนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ ก็ขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือจะสนับสนุนช่องด้วยการสมัครเป็นสมาชิกรายเดือน หรือจะซื้อสินค้าที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์หรือตะกร้าหน้าช่องได้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณล่วงหน้านะครับ